ใหญ่เนาะ
ใส่หมอปะ
มาเด้อพี่น้องก้อยขม ก้อยขมครับพี่น้อง
มันสิเต็มอยู่บ่หมอ
ทั้งจุทั้งก้อยครับผม
เด้ออย่ามาเอาข่อยอันนี้เด้อ
แม่ครัวก็เอานำกันตัว
ซอยจะเลยซอยจะปุ่นนะต้ม
ดุยดุยขอมือ
ต้มน้อย
ดุยดุยขอมือ เออ ดุยดุยขอมือ
มือก้อยครับนี่
เท่านั้นบ่ อย่าปากคนถ่ายรูป
อันนี้ร้านสาวครับผม มาจัดหนังให้ ทั้งอาหารทะเลทั้งอาหารน้ำจืด ทั้งก้อยขม ต้มแซ่บอันนั้นแม่ครัวน้องสาวผมเอง ติดต่อได้ติดต่อได้
เด้อขอลอง
ต้มขมครับ ก้อยขมครับผม มารวมญาติครับมื้อนี้ อันนี้นาใหญ่ผมครับ มาครับก้อยขมขม ต้มขมครับผม
เอาไปบ้านคุณจะอันนึงวางนี้อันนึง
เตรียมของแล้วครับ
ไปทั้งทุน
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เขา
กินข้าวกับช่องบุญเรือง ชาแนลครับ พี่น้องหลายคนโพดครับผม
ใจย้ำๆมาพี่
ก้อยขมต้มแซ่บครับผม
แล้วหลังหัวหน้ามา
ครับน้องสาวมาจัดเต็มให้เติมเต็มให้ผมครับมื้อนี้กับพี่น้องหลายๆคนครับผม
เอาเต็มที่เลยค่ะ
นั่งข้างทำไม เออในคุณเขาได้จังสิ
น้องๆเพิ่นมีหน้าที่การงานเริ่มมาจัดให้เต็มๆครับผม
สดเลยมันก่อน
ให้หักให้แพงกันเด้อนางเด้อ ลาเอ้ยอยู่นำกันนั่งหึง
จังหวะอะไรจะอีหยัง